ห้ากฎเหล็กใช้เจลาตินยังไงไม่ให้พังฟังคลิปนี้ค่ะ เจลาตินเนี่ยเป็นสารที่ทำให้เกิดเจลนะคะ ซึ่งเราก็นำมาใช้ทำขนมได้หลายอย่างเลยนะคะ เช่นพวกมูสต่างๆ หรือว่า อะไรดีอะชีสพายต่างๆ ใช่ไหมถ้าเกิดใครทำพวกแบบชีสพายบลูเบอรี่ชีสพายมะม่วงชีสพายหรืออะไรเงี้ย ก็จะต้องเจอกับเจ้าเจลาตินนี้บ่อยเลยใช่ไหมคะ เจลาตินที่เราใช้กันนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือแบบแผ่นนะคะ เป็นแผ่นแบบนี้ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบผงนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยก็มีวิธีการใช้ที่ต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่านะคะเขามีกฎเหล็กอยู่ห้าอย่างนะคะ ที่ทำให้ขนมของเรานะคะ จะออกมาแบบปังไม่พังนะคะ กฎห้าอย่างนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ กฎข้อแรกนะคะก็คือเจลาตินทั้งสองแบบนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราจะต้องนำเขาไปแช่น้ำก่อนเสมอนะคะ แช่น้ำหรือที่เราเรียกว่านะคะการบลูมเจลาตินก่อนนั่นเองนะคะ ก็คือเอาเจลาตินเนี่ยไปแช่ในน้ำนั่นเองนะคะ ข้อที่สองคือเราจะต้องแช่เจลาตินนะคะ ในน้ำที่เย็นจัดเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าน้ำเย็นจัดนะคะ เพราะว่านะคะเคยมีบางคนนะคะเกิดความผิดพลาดมาแล้วโดยการที่แช่น้ำแช่เจลาตินนะคะ ทิ้งเอาไว้ แล้วทีนี้เกิดการแบบยังไงลืม เออแล้วกลับมาอีกทีนึงก็เจอว่าอ้าวเจลาตินของฉันได้แบบละลายหายไปกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นนะคะก็เป็นเพราะว่าอาจเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แช่ในน้ำที่เย็นจัดนะ เพราะว่าเจลาตินของเราเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเริ่มละลายนะคะ ในอุณหภูมิที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอะค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอุณหภูมิที่ร้อนอะไรมากมายเลยนะ แค่แค่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเขาก็เริ่มสามารถแบบละลายได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำที่เราแช่เจลาตินจะต้องเย็นจัดนะคะ กฎข้อที่สามนะคะ เจลาตินของเราเนี่ยสามารถละลายได้ดีในน้ำร้อนนะคะ อุณหภูมิประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเป็นน้ำที่เดือดหรือว่าน้ำที่ร้อนเกินกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยเอ่อเจลาตินเขาละลายก็จริงนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้ความสามารถในการเซตตัวของเขาลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเจลาตินต้องละลายในน้ำร้อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีนะคะกฎข้อที่สี่นะคะของที่เป็นกรดนะคะ ก็จะทำให้เจลาตินเนี่ยอ่อนตัว มีความสามารถในการเซตตัวน้อยลงเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราไม่ควรแช่เจลาตินในพวกแบบน้ำผลไม้นะคะนั้นนะคะ ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เจลาตินในขนมที่มีส่วนผสมของผลไม้ที่เป็นกรดนะคะ เราก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณของเจลาตินลงไปอีกนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มความสามารถในการเซตตัวของเขานั่นเองค่ะ กฎข้อที่ห้านะคะ เจลาตินของเราเนี่ยจะใช้เวลานะคะในการเซตตัวได้ดีเลยนะคะ ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงค่ะ และเขาจะสามารถเริ่มเซตตัวที่อุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ฉะนั้นขนมที่เราทำแล้วใช้เจลาตินโดยที่เราต้องการให้เขาเซตตัวเนี่ย เราต้องนำเขาไปแช่ในตู้เย็นให้เขาเซตตัวในตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครแบบอุ๊ยรีบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แช่เพิ่งเพิ่งให้เขาเซตตัวไปสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วแกะออกมาจากพิมพ์เนี่ย เจลาตินของเราก็อาจจะเอ่อไม่สามารถคงตัวอยู่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ
ทีนี้วิธีการใช้นะคะสำหรับเจลาตินแบบแผ่นเนี่ยก็ให้เรานะคะ ใช้น้ำนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ เติมลงไปนะคะ เอาเขาแช่ไว้ในน้ำเย็นจัดแบบนี้นะคะ ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วพอครบเวลาเนี่ยเราก็สามารถบีบเขานะคะ เอาน้ำออกให้มากที่สุด แล้วก็นำไปใส่ในส่วนผสมของเราได้เลยค่ะ ส่วนเจลาตินแบบผงนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เราจะต้องเอาเขาแช่ในน้ำเย็นนะคะ ในอัตราส่วนเจลาตินต่อน้ำนะคะ หนึ่งต่อห้านะคะ หนึ่งต่อห้าแปลว่าอะไร หนึ่งต่อห้าหมายความว่าเราใช้เจลาตินนะคะหนึ่งส่วน ตอนนี้ในตัวอย่างของลูกปลาเนี่ยลูกปลาใช้ให้อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วเราก็ใช้น้ำห้าส่วนก็หมายความว่าเราก็ใช้น้ำห้าช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ แช่เอาไว้นะคะ ให้เจลาตินเนี่ยเขาดูดน้ำเขาอุ้มน้ำเอาไว้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาไปผสมลงในส่วนผสมของเราค่ะ
เจลาตินแต่ละแบบนะคะ เขาก็จะมีค่าความเหนียวนะคะ ความเหนียวความหนืดเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งภาษาที่เป็นทางการเนี่ยเขาก็เรียกว่าค่าบลูมนะคะ ค่าบลูมก็จะแตกต่างกันออกไป โดยปกติแล้วเนี่ยเจลาตินแบบผงเนี่ยเขาจะมีค่าความเหนียวที่สูงมากกว่าเจลาตินแบบแผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนปริมาณการใช้เนี่ยอย่างบางคนถามว่าเราสามารถใช้แบบผง แทนแบบแผ่นได้ไหมหรือใช้แบบแผ่นแทนแบบแบบผงได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ การใช้แทนกันนะคะ เราก็สามารถใช้เจลาตินนะคะ แบบแผ่น แบบแผ่นเนี่ย แบบนี้ขนาดนี้นะคะ แบบนี้ห้าแผ่นนะคะ เท่ากับเจลาตินแบบผงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่มันก็จะมีข้อแตกต่างเล็กน้อยนะคะ ในการใช้เจลาตินแบบผงกับแบบแผ่นนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้เป็นแบบแผ่นเนี่ยเขาก็จะขนมของเรานะคะ ก็จะมีความเรียกว่ายังไงอะเรียกว่าเออมีความใสมีความเคลียร์มากกว่าแบบผงนะคะ แล้วก็แบบแผ่นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยนะคะ แต่แบบผงเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงกว่าเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นรู้แบบนี้ข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้สามารถเลือกเจลาตินเอาไปใช้แบบถูกต้องตามความต้องการของแต่ละคนได้เลยนะคะ ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเจลาตินไปแน่นๆแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยไม่ใช้ผิดพลาดกันแล้วนะ ถ้าชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจแม่ละเมียดกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแม่ละเมียดนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กันออกไปเยอะๆนะคะ วันนี้แม่ละเมียดไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ